พอทำงานแล้วรู้สึกแบบใจพังงานล้นปัญหาสุขภาพครับ
การที่เราเป็นแบบนี้ มันก็ต้องกลับมาดูมากกว่าว่ามันเป็นเพราะอะไรและเรามีวิธีดูแลอย่างไร
เป็นไปได้ไหมที่ว่าเกิดจาก mindset บางอย่างที่เรามีต่องาน ในเชิงลบ
คำถามก็คือว่าแล้วเราต้องคิดยังไงล่ะ
อืมอืม
จริงๆมุมมองของเราต่อสิ่งต่างๆอ่ะมันส่งผลต่อความคิดแล้วก็ความรู้สึกเราอยู่แล้วเนาะ
ครับ
มันเหมือนไก่กับไข่เนาะบางทีมันอาจจะเกิดจากประสบการณ์บางอย่างทำให้เรามองลบ
อืม
กับเรามองลบอยู่แล้วจึงทำให้เราเกิดประสบการณ์บางอย่าง
คนคิดลบเขาจะรู้ตัวไหมครับว่าเขาเป็นคนคิดลบ
มันเป็นไปได้ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าพี่ก็เคยเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ
อืม ครับ
จากที่เคยพูดว่าแบบโอ๊ยฉันทำไม่ได้หรอกอาจจะแบบเอ้ยฉันลองทำก่อนไหมถ้าฉันเรียนรู้ฉันทำได้แน่นอนอย่างเงี้ย
อืม มันจะเป็นลาเวนเดอร์ไปไหมพี่หมายถึงว่าหลอกตัวเองไหม
เราต้องตั้งคำถามว่าเราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ ถ้าคุณต้องการเป็นนักขายที่ประสบความสำเร็จค่ะเรามีแพ็ค3เสาหลักนักขายนะคะซึ่งประกอบไปด้วย3คลาสด้วยกันค่ะมีคลาสแรกนะคะก็คือคลาส Transform Deep Belief ค่ะซึ่งสอนโดยโค้ชกิติไตรรัตน์นะคะผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการพาผู้คนนะคะปลดล็อกให้เกิดศักยภาพนะคะแล้วก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตในด้านต่างๆมาแล้วมากมายค่ะโดยในคลาสนี้นะคะคุณจะได้เรียนรู้ค่ะว่ามี pattern อะไรที่คุณติดอยู่และทำให้คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จในงานขายได้นะคะในคลาสเราจะมีเครื่องมือต่างๆแล้วก็มีกระบวนการค่ะที่จะทำให้คุณปรับเปลี่ยนความเชื่อนะคะไปสู่ความเชื่อที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้เนาะและนำไปสู่การประสบความสำเร็จในการขายได้ค่ะและคลาสที่2ของเราค่ะก็คือคลาส Personality Power for Sale นะคะจะเป็นคลาสที่ทำให้คุณได้ปรับบุคลิกภาพที่จะสร้าง first impression ให้เกิดความประทับใจแรกเวลาที่คุณไปพบกับลูกค้าค่ะคลาสนี้จะเปลี่ยนคุณทั้ง inner และ outer นะคะทำให้คุณสามารถมีความมั่นใจและมีบุคลิกภาพที่ดีในการพบกับลูกค้าได้ค่ะทั้งในเรื่องภาษากายน้ำเสียงคำพูดนะคะจังหวะการเดินต่างๆรวมไปถึงคลาสนี้นะคะมีเทคนิคในการโพสต์ภาพนะคะถ่ายรูปต่างๆด้วยซึ่งคลาสนี้ค่ะเหมาะอย่างมากเลยที่จะทำให้คุณสร้างความมั่นใจในบุคลิกของตัวเองและเป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นทำให้การขายของคุณประสบความสำเร็จและสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้ค่ะและคลาสสุดท้ายของเรานะคะคือคลาสที่มีชื่อว่า Sharp Selling and Storytelling นะคะที่สอนโดยครูลูกแก้วของเรานะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างมากเลยในการที่จะนำเสนอเนาะไม่ว่าจะเป็นในกล้องนะคะหรือว่าจะเป็นแบบ face to face เวลาที่เราออกไปเจอลูกค้าตัวต่อตัวก็ตามทีนะคะในคลาสนี้ค่ะสิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ก็คือเรื่องของการที่เราจะสามารถวิเคราะห์ลูกค้าได้นะคะและเข้าใจลูกค้าในเชิงลึกเลยสามารถเก็บความต้องการของลูกค้าได้นำมาใช้ในการออกแบบนะคะหา solution หรือว่าหาความเหมาะสมของสินค้าเพื่อจะนำเสนอให้กับลูกค้าได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะรวมไปถึงในคลาสนี้ค่ะจะทำให้คุณได้เรียนรู้นะคะโครงสร้างในการนำเสนอที่ดีและทำให้ลูกค้าสนใจฟังนะคะหยุดฟังโดยที่คุณจะมีเสน่ห์ในการนำเสนอด้วยนะคะ ในคลาสนี้ค่ะ คุณจะได้เรียนรู้นะคะศาสตร์และศิลป์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่าเรื่องนะคะ ให้น่าสนใจในการขายนะคะ หรือจะเป็นเรื่องของการเปิดการขายและปิดการขายอย่างมีเสน่ห์ ในคลาสทั้ง 3 คลาสของเรานะคะ เป็นคลาสที่พิเศษมากๆค่ะ ออกแบบโดยครูเงาะนะคะโรสุคนกองเกตค่ะ ที่ทุกท่านรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ คลาสนี้นะคะสอนโดยโค้ชทั้ง 3 ท่านที่เป็น Certified by ครูเงาะนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะทั้ง 3 ท่านมีความเชี่ยวชาญในการสอนนะคะ แล้วก็สามารถทำให้ท่านเนี่ยได้รับทั้งทักษะความรู้นะคะ รวมถึง mindset ที่ดีในการที่จะนำไปปิดการขายได้ค่ะ ซึ่งใน 3 คลาสของเราค่ะ จะเปิดในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ตามตารางที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้เลยค่ะ ตอนนี้เรามีราคาเปิดตัวนะคะ เป็นราคาพิเศษค่ะ เรียนทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ โดยในแต่ละครั้งเนี่ยจะมีทั้งแบบออนไลน์แล้วก็แบบ onsite นะคะ เป็นไฮบริดเนาะ ในคลาสที่เป็น onsite เนี่ยเรารับแค่ 15 คนเท่านั้นนะคะ และคลาสที่เป็นออนไลน์เรารับแบบไม่จำกัดนะคะ ถ้าถามว่าคลาสนี้เหมาะกับใครนะคะ จริงๆแล้วอยากจะแนะนำให้ทุกคนมาเรียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักขายมือใหม่นะคะ คนที่ทำเซลล์มานานแล้ว หรือว่าคนที่ต้องการ upskill reskill นะคะ เหมาะกับทุกสายอาชีพที่ทำขายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น B2B sale หรือว่า B2C sale ก็สามารถเรียนได้เช่นเดียวกันค่ะ และคิดว่าคลาสนี้นะคะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการขาย พร้อมทั้งการที่คุณจะได้มีเครื่องมือใหม่ๆนะคะ ในการที่จะไปพูดคุยกับลูกค้ายุคใหม่ค่ะ แล้วมาพบกันนะคะในคลาสของเราค่ะ 3 เสาหลักนักขายนะคะ ที่ Inner Power Academy by ครูเงาะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้เราก็เจอกันบ่อยหน่อยนะครับ ไม่มีใครมาคั่นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ <laughs> นั่นสิคะ
ของเรายาวๆกัน2คนนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ
<laughs>
<laughs> วันนี้ครับเราจะมาคุยกัน อาจจะเป็น เขาเรียกอะไร ประเด็นที่ พูดกันเยอะ แล้วก็หลายๆช่องหรือแม้กระทั่งแบบหลายๆที่ก็อาจจะเป็นประเด็นที่พูดคุยกันแบบ
อืม
อย่าง บ่อยๆถี่ๆที่เราเห็นนะครับ คือพอทำงานแล้วรู้สึกแบบใจพังงานล้นปัญหาสุขภาพครับ ที่ส่งผลต่อมนุษย์เงินเดือนเนี่ยครับคนทำงาน
อืม ค่ะ อ่า
พี่เกดเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมครับ
อ๋อมีค่ะ
ใจพัง
มีอยู่เป็นพัก
แม้ถึงปัจจุบัน
ๆปัจจุบันก็มีบ้างอ่ะถ้าพูดตามความจริงเลยนะไม่โม้ก็คือมีแหละมีบ้างเป็นช่วง
ครับ เนาะ มันก็คือมันไม่ใช่ว่าคุณแค่ เขาเรียกว่าอะไรนะมีเป้าหมายไม่มีเป้าหมายทำงานเก่งไม่เก่งมันเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจและที่สิ่งที่เราเจอในแต่ละช่วงขณะ
ใช่ใช่
ครับผม
คือต้องบอกงี้ว่าพอเราเริ่ม มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพอเราทำงานไปเรื่อยๆเนาะ ตำแหน่งหน้าที่หรือว่าการที่เราเติบโตขึ้นอ่ะมันก็จะมีหลายเรื่องเข้ามามากขึ้นให้เราตัดสินใจให้เราคิด
อือฮึ
ใช่ไหมคะแล้วก็มีหลายๆอย่างที่มันอาจจะเข้ามากระทบ ซึ่งสิ่งพวกนี้มันส่งผลถ้าพูดตามตรงมันก็ส่งผลต่อความรู้สึกอยู่แล้วแหละ
อืม
เราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องบอกอย่างนี้ ทีนี้ในการที่เราเป็นแบบนี้ มันก็ต้องกลับมาดูมากกว่าว่ามันเป็นเพราะอะไรและเรามีวิธีดูแลอย่างไรซึ่งสำหรับตัวพี่อ่ะ
อือฮึ
การ recover
ครับ
หรือการกลับมาลุกขึ้นมาใหม่ถ้าตอนนี้มันจะมีคำหนึ่งที่เขามักจะใช้กันว่าเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นต้องมีคือ resilient อ่ะคือการแบบเป็นตุ๊กตาล้มลุกอ่ะถ้าถาม
อืม ยืดหยุ่น
ใช่ยืดหยุ่นแล้วก็สามารถล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ได้สำหรับพี่อ่ะตรงเนี้ยทำได้ดีกว่าเมื่อก่อนมาก
อืม อืมครับคุณก็ต้องยอมรับว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้
ใช่
แล้วสิ่งที่คุณเจออะก็อาจจะใจพังบ้างก็แค่กลับมา recover มัน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ แล้วก็คือประเด็นที่เราจะถามก็คือว่า แล้ว checklist เนี่ยครับ เราจะดูได้ไงว่าอาการเราเนี่ยเข้าสู่ภาวะใจพังแล้ว
โอ้ เรา อันนี้เราพูดกันในเชิงถ้าพูดในคลิปนี้เนาะเราอาจจะพูดกันในเชิงเป็นคำที่เราเข้าใจแบบง่ายๆในมุมของเราละกันมันอาจจะไม่ได้ไปจับศัพท์วิชาการขนาดนั้น
อือฮึ ครับ
แต่ถ้าเราพูดคำว่าใจพังที่เราจะชวนคุยกันเนี่ยมันอาจจะเป็นความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราเฟลเราล้มเหลว
เหนื่อยท้อแท้อะไรเงี้ย
เราเหนื่อยเราท้อ
ครับ
เราไม่ไหว
ครับ
เราไม่อยากไปต่อเรารู้สึกว่าโอ๊ยพอ
อ่าอ่า
เท่อะไรเงี้ยอยากจะเท่อะไรเงี้ย
เทเออ ครับ
ก็เราคงพูดในความหมายนั้นซึ่งก็อาจจะต้องกลับมาดูว่าอย่างแรกเลยคือตอนนี้เราอยากตื่นไปทำงานเปล่า
อืม
นอนอิ่มไหม <laughs> ตื่นมาแล้วยังรู้สึกแบบนอนไม่พอนอนเท่าไหร่ก็ไม่พอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เสียงของร่างกายของเราอ่ะมันเป็นยังไงความรู้สึกพวกนี้มันจะสะท้อนออกมาทางร่างกายอาการสะท้อนทางร่างกายเช่นเราเริ่มป่วยง่าย
อืม ครับ
เราเริ่มนอนไม่พอ กลางวันเราเริ่มแบบอันนี้อาจจะแก่ด้วยนะ <laughs> มันก็จะ
อืม ง่วง
ง่วงอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนมันก็ไม่ค่อยเป็นนะเดี๋ยวนี้มันก็มีอาการนี้นะ
อืม ใช่ใช่ เว้ยโซก็ศึกษาบางทีง่วงกลางวันเป็นเรื่องของฮอร์โมน balance ของฮอร์โมนหรือวิตามินในร่างกาย
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีความเครียดสะสม
ครับ
ซึ่งความเครียดสะสมดูได้ยังไงก็เช่น อย่างสมมุติว่าเมื่อก่อนมีใครมาพูดอะไรกับเราเราอาจจะไม่ได้หงุดหงิดขนาดนั้นแต่ว่าพอตอนนี้ใครมาพูดนิดพูดหน่อยก็แบบโอ๊ยขัดหูขัดตาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะเป็นลักษณะนี้รวมไปถึงไม่อยากยุ่งกับใครอยากอยู่คนเดียวเงียบๆเก็บตัวแต่ไม่ได้เก็บตัวด้วยความที่อยากจะเก็บตัวใช้เวลากับตัวเองนะแต่เป็นอาการเหมือนแบบเบื่อหน่าย
ครับ
ไม่อยากเจอผู้คนหรืออะไรอย่างนี้ด้วยไหมอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้มันอาจจะเป็นอาการที่เราเริ่มเหนื่อยล้าแล้วซึ่งถ้าเราอยากจะรู้ว่าเราไปถึงภาวะทางสุขภาพจิตหรือเปล่าอันนี้ต้องไปทำแบบทดสอบของกรมสุขภาพจิตนะคะแนะนำว่าไปเช็คตัวเองตรงนั้นจะชัดกว่าว่าใช่ไหม
ครับ อืม ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์
ให้
ให้ครับผมลองไปเช็คกันดู
ใช่อันนั้นจะชัวร์กว่าแต่อันเนี้ย ในมุมมองของวันนี้เราอาจจะคุยกันในเรื่องของว่าเอ้ยมันไม่ได้ดั่งใจมันเฟลมันไม่เป็นไปตามที่เราอยากให้มันเป็นแล้วเราก็อาจจะรู้สึกไม่ happy
อืม
ประมาณนี้
ถ้าอย่างนั้นนะครับมันเป็นไปได้ไหมที่ว่าเกิดจาก mindset บางอย่างที่เรามีต่องานอะ ในเชิงลบ ทำให้นำ lead ให้เราไปสู่ใจพัง
ก็มีความเป็นไปได้ค่ะ
อือฮึ
จริงๆมุมมองของเราต่อสิ่งต่างๆอ่ะมันส่งผลต่อความคิดแล้วก็ความรู้สึกเราอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็ต้องกลับมาดูว่าไอ้สิ่งที่มันจะทำให้มันเหมือนไก่กับไข่เนาะบางทีมันอาจจะเกิดจากประสบการณ์บางอย่างทำให้เรามองลบ
อือฮึ
กับเรามองลบอยู่แล้วจึงทำให้เราเกิดประสบการณ์บางอย่าง
อืม
เช่นยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเกิดประสบการณ์บางอย่างขึ้นทำให้เรามองลบเช่นปกติเนี่ยเราอาจจะเป็นคนมี
อือฮึ
energy ดีมากเลยเราเป็นคนแบบชอบเสนอไอเดียหลั่นล้าล่าเริงทำงานเราก็พยายามที่จะให้ความเห็นแต่เราดันไปเจอสถานการณ์ที่เจ้านายเบรก
ครับ อือฮึ
เพื่อนร่วมงานเบรกเฮ้ยพอเบาๆไม่ต้องพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยหรือ
อืม
โดนตำหนิมาบ่อยๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันก็จะส่งผลทำให้
ครับ
เราได้รับประสบการณ์ไม่ดีมาใช่ไหม
อือฮึ
เราก็อาจจะมีเสียงในหัวแล้วว่าเฮ้ยคราวหลังไม่พูดแล้ว พูดไปมันก็ไม่มีใครฟังเรามันตัวเล็กๆจะไปทำอะไรได้
อา
อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมอันเนี้ยคือประสบการณ์ทำให้เรามีพอประสบการณ์มันเกิดขึ้นซ้ำๆๆๆอ่ะมันทำให้เราเชื่อว่ามันเป็นเช่นนั้นแหละอันนี้คือแบบที่หนึ่ง
อืม ครับ
กับแบบที่สองคือเราอ่ะเป็นคนคิดลบโดยธรรมชาติเพราะปกติธรรมชาติมนุษย์มันก็จะมีจิตที่แบบคิด
ป้องกันตัวเอง
ป้องกันตัวเองมันก็จะกลัวหรือกังวลอยู่แล้วอ่ะเนาะ
อืมครับ
ซึ่งถ้าคิดซ้ำๆเยอะๆมันก็จะส่งผลต่อความวิตกกังวลเช่นทำแบบนี้เขาจะโอเคไหมนะส่งงานไปแล้วเขาจะได้เปล่าไม่ทำดีกว่าเดี๋ยวทำไปเขาก็ด่าเราเหมือนเดิม
อือฮึ
แบบคนอย่างเรามันอาจจะทำได้ไม่ดีหรอกหรืออะไรเงี้ยไอความคิดพวกเนี้ยที่มันมีต่อตัวเองเนี่ยมันก็จะส่งผลที่ทำให้เวลาเรามองโลก
อือฮึ ครับ
จากความคิดเนาะมันเหมือนเราใส่แว่นอะเรามองโลกเราก็จะรู้สึกว่ามองอะไรมันก็จะดูไม่โอเคไปหมด
อืม
เพราะเรากังวลกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแล้วเราคิดไปเองคิดไปก่อนอย่างเงี้ยซึ่งมันมักจะไปโฟกัสกับจุดที่มันไม่โอเคและทำให้มันเกิดเรื่องไม่โอเคจริงๆซึ่งมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะว่าวิธีมองเราแคบพอมันโฟกัสไปที่จุดไม่ดีอะเราอาจจะไม่เห็นสิ่งดีๆร้อยสิ่งก็ได้เหมือนเราเคยเห็นคนที่เอากระดาษไปกระดาษขาวๆ
ครับ อือฮึ ครับ
A4 อะแล้วมีจุดหนึ่งจุดแล้วถามว่าเห็นอะไรอะ
ครับ อา
นึกออกไหม
ครับ
เช่นฉันใดฉันนั้นเช่นเดียวกันค่ะเวลาที่เราคิด
คนส่วนใหญ่จะคิดว่าไม่เห็นจุด
ใช่ถ้าแบบเวลาเราคิดลบอะหรือคิดอะไรก็แล้วแต่ที่เราโฟกัสกับมันอะเราจะเห็นไอ้ตรงนั้นอะชัดและใหญ่
อืม อืม
แต่เราไม่เห็นมุมกว้างๆพวกนั้นไง
ที่เป็นโซนที่ขาวๆที่เยอะ
ใช่ซึ่งอันเนี้ยคือสิ่งที่เราต้องระวังตัวเอง
ๆครับ
ประมาณนี้
แล้วอย่างงี้สมมุติ คนคิดลบเขาจะรู้ตัวไหมครับว่าเขาเป็นคนคิดลบ
พี่ว่ามีทั้งแบบรู้ตัวและไม่รู้ตัว
เออแล้วยังไงดีอะสมมุติอย่างเช่นแบบ เราอาจจะไม่ได้อยากคิดลบหรอกแต่เราไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยในกรณีคนรู้ตัวต้องละไว้ว่าคนรู้ตัวเขาพอเขารู้ตัวแล้วก็อยู่ที่ว่าเขาจะปรับไม่ปรับ แต่ในฐานะของคนไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยครับ
พี่แยกออกเป็น3หมวดได้ไหม
ครับ
จากที่เคยเห็นนะ
อืม
รู้ตัว และยอมรับ
ครับ อ่าครับ
รู้ตัวแล้วไม่รับ
อ่า
และไม่รู้ตัวเลย
อ๋อโอเคครับผม
ถ้ารู้ตัวแล้วยอมรับอันนี้ดีก็คือเขาจะมีวิธีการแล้วว่าเขาเริ่มเห็นแล้วว่ามันไม่โอเคกับเขามันส่งผลนะเขา
ครับ อืม
ซึ่งเขาอาจจะได้รับเสียงสะท้อนบางอย่างมาจากคนรอบตัวทำให้เขาเห็นว่าอันเนี้ยเขาเริ่มคิดลบมากไปหรือเปล่าเฮ้ยแกกังวลมากไปไหมอย่างเงี้ยอ่ะแล้วเขาก็อาจจะแบบสงสัยจะจริงกลับมาดูพิจารณาแล้วพบว่าโอเคฉันงั้นเดี๋ยวฉันอาจจะหาวิธีทางออกของตัวเองแล้วอันนี้คือคนกลุ่มที่1กลุ่มที่2คือเริ่มรู้ตัวแต่แบบ
อืม อืม ครับ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งไม่จริงหรอกอะไรอย่างเงี้ยแบบหรือคิดลบแต่ไม่รับว่าตัวเองคิดลบก็มีนะ
อือฮึ อืม
เพราะว่าไม่อยากเป็นคนไม่ดีมันเนี่ยเห็นไหมมันซ้อนซ้อนซ้อนลงไปอีกอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็จะแก้ยากอีกแบบนึง
ครับ
กับแบบที่3ก็คือไม่รู้ตัวเลย
ไม่รู้ตัวอืม
แล้วดันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการไม่รู้ตัว
จ้า ก็คือไม่มีใครมาพูดมาคุยด้วยทำของตัวเองทำไปเรื่อย
เช่นสมมุติยกตัวอย่างเนาะนั่งอยู่ในกลุ่มที่ทำงานเดียวกันอย่างเงี้ยเฮ้ยแกอันเนี้ยแบบบริษัทแม่งจะเอาเปรียบเราอีกแล้วดูดิเนี่ยปีนี้นะไม่มีโบนัสแน่เลย
ๆครับ ใช่ใช่ใช่แกอย่างเงี้ยแหละฉันก็ว่าอย่างนี้แล้วเศรษฐกิจอย่างนี้
เศรษฐกิจไม่ดีดูดิแล้วมัน
ทุกคนก็พากันไปหมดทุกคนก็เออไปในทางเดียวกัน
แล้วมันก็จ่ายงานเพิ่มตลอดเลยอ่ะ
อ่า
อย่างเงี้ยแล้วแบบแต่ออกไปที่อื่นมันก็คงไม่ดีเหมือนกันนะเนาะ
ใช่ไหมล่ะ เออใช่ไหมจะมีโอ้โหตอนนี้ทุกคนลีนไปหมด
งั้นทำงานมาเท่านี้แหละ
เออเออก็ทำทำเราไป
อย่างเงี้ย
อ่า <laughs> น่าจะเป็นอย่างนี้
มันจะเป็นอย่างนี้อารมณ์นี้ role play
<laughs>
ซึ่ง มันเป็นไปได้ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าพี่ก็เคยเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ
อืม ครับ
ทีนี้มันก็ต้องกลับมารู้เนื้อรู้ตัวนะว่าไอ้การเป็นแบบนั้นน่ะไอ้การที่มีความคิดความรู้สึกนั้นมันไม่ได้ผิดนะคะต้องบอกอย่างนี้นะมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่จิตเราจะคิดแบบนั้น
อือฮึ
แต่เรารู้ตัวไหมแล้ว ถ้าเราคิดย้ำๆซ้ำๆแบบนั้นน่ะอันเนี้ยมันส่งผลต่อสุขภาพจิตของเรา
อืม
ต้องบอกแบบนี้คือการคิดแบบนั้นไม่ได้ผิดอะไรเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ถ้าเราไม่รู้ตัวมันจะส่งผลต่อสุขภาพจิตของเราคำถามก็คือว่าแล้วเราต้องคิดยังไงล่ะ
ครับ อืมครับผม
ถูกไหมเราต้องเอายังไงล่ะ
นั่นน่ะสิต้องมีวิธีไหมครับ
ก็มีวิธีอ่ะครูง้อมาจะพูดคำนี้ว่าเปลี่ยนร่างกายย้ายโฟกัสคัดคำพูด
อ่าโอเค
ใช่ไหม
สามเทคนิค
3เทคนิค
นี่เอามาให้เลยนะ แอบขโมยมาให้เลยนะ
เปลี่ยนร่างกายก็คือจากที่เราจมอยู่ในความคิดจมจ่อมอยู่ในความรู้สึกบางอย่างเราก็อาจจะต้องแบบเปลี่ยนร่างกายก็คือขยับร่างกายให้มากขึ้นไปออกกำลังกายไปใช้ฐานกายไป
อ่าฮะ ครับ อืม
ขยับตัวขยับอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยในการเปลี่ยนร่างกายใช่ไหมคะใช้ภายนอกช่วยภายในอันนี้ก็คืออย่างที่หนึ่งเนาะ
ครับ อือฮึ อืม ครับ
อย่างที่สองก็คือย้ายโฟกัสก็คืออาจจะ
ครับ
ไปทำอย่างอื่นหรือหาวิธีในการที่ไม่ได้โฟกัสกับจุดเดิมๆที่มันลบแล้ว
เมื่ออยู่ที่ปัญหาก็อาจจะหาวิธีทางออกแทนที่ไม่ใช่มองแค่ปัญหา
ใช่
โอเคครับ
ประมาณนี้นะคะกับคัดคำพูดก็คือเลือกคำพูดที่ดีกับตัวเอง
อือฮึ
ให้ได้ก่อนนะกับตัวเองให้ได้ก่อนเนาะจากที่เคยพูดว่าแบบโอ๊ยฉันทำไม่ได้หรอกอาจจะแบบเอ้ยฉันลองทำก่อนไหม
อืม อืมโอเคครับ
ฉันทำได้นะ ถ้าฉันเรียนรู้ฉันทำได้แน่นอนอย่างเงี้ย
มันจะเป็นลาเวนเดอร์ไปไหมพี่หมายถึงว่าหลอกตัวเองไหม
จริงๆถ้าถามว่ามันหลอกตัวเองไหมพี่มองอย่างนี้ว่าเราต้องตั้งคำถามว่าเราแย่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อืมครับ
เราแย่ขนาดที่เราจะไม่มีข้อดีเลยเหรอ
อือฮึ
พี่คิดว่าเราเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองใหม่ดีกว่าว่า
ครับ
วันนี้เรามีจุดดีอะไรแล้วเราก็โฟกัสจุดดีๆที่เรามีก่อน อันนี้ก็จะไม่หลอกตัวเองถูกปะ
อืม ครับ
เช่นสมมติพี่ถามโซว่าโซว่าสมมติโซกำลังแบบจมๆอยู่พี่ถามโซว่าโซคิดว่าวันนี้
อืม
ที่ผ่านมาอะไรที่โซทำได้ดีบ้างในการทำงาน
เป็นคนละเอียดรอบคอบ มีแบบแผนทำงานเป็นระบบ
โอเคการที่เราคุยอย่างเงี้ยกับตัวเองเนาะการที่เราบอกตัวเองในเชิงข้อดีอ่ะมันจะทำให้เราเห็นข้อดีในตัวเองใช่ป่ะอันนี้คือจุดที่เราต้องขยาย
ครับ อ่า ครับ
แต่แน่นอนว่ามันจะมีบางอย่างที่เราอาจจะสงสัยในตัวเองเหมือนกัน
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหมว่าเฮ้ย มันเยอะไปป่ะวะ
อ่า
มันก็อาจจะมีได้ไม่เป็นไรค่ะสิ่งที่เราต้องทำก็อาจจะต้องกลับมาดูว่าแล้วเราจะสื่อสารกับตัวยังไงให้เราสามารถอยู่ในแดนที่เราเห็นตัวเองที่จะใช้ศักยภาพตัวเองให้อย่างเต็มที่ตรงนั้นมากกว่า
อืม
ส่วนจุดที่เราวิตกกังวลเราก็เห็นมัน
ครับ
เพราะว่าสุดท้ายแล้วไอ้ความวิตกกังวลนั้นอ่ะมันก็เกิดแล้วมันก็ดับไปอยู่ดีเล่าแค่นี้แล้วกันมีพี่คนนึงเขามาปรึกษาพี่ ว่า เขาเหมือนมีอะไรในหัวเต็มไปหมดเลยอะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาคิดลบกับตัวเอง
ครับ อืม
เพราะเขาเคยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆแล้ววันหนึ่ง เขาก็ล้มเหลวไปเลยคือเหมือนว่าเขาเคยเป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จสำเร็จสำเร็จอะ
อืม
แล้วพอวันหนึ่งเขาย้ายไปอยู่ต่างประเทศใช่ป่ะแล้วเขา ทำอะไรมันก็ไม่เป็นอย่างที่เขาเคยได้อะแล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวเองไร้คุณค่าไม่มีความหมาย มันก็จะมีความย้อนแย้งนิดนึงว่าเวลาที่เขานึกถึงเรื่องในอดีตอ่ะเขาก็จะรู้สึก happy ขึ้นมาแป๊บนึงนะ แล้วเขาก็จะรู้สึก fail ลงไปอีกเพราะเขาคิดว่า
อืม
เฮ้ยมันดีจังเลยที่เราเคยเป็นคนเก่งอย่างนั้นแต่ตอนนี้เราไม่ใช่คนเก่งคนนั้นแล้วอะ
อืม
อย่างเงี้ยมันจะเกิดความรู้สึกนี้อันนี้ที่เขาคุยให้พี่ฟังเนาะ พี่ก็เลยให้การบ้านเขาไปบอกว่าพี่
ครับ
เกดให้การบ้านพี่นะอันนี้พี่เลือกที่พี่จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะอันนี้ก็เป็นเทคนิคนึงเราไปลองใช้ได้นะคะเกดบอกว่าครั้งสุดท้ายที่พี่ขอบคุณตัวเองคือเมื่อไหร่
อืม อืม
เขาก็นิ่งไปแล้วเขาก็บอกว่า นานมากแล้วอะเขาจำไม่ได้แล้วเขาก็เริ่มเหมือนจะร้องไห้อะไรเงี้ย
ครับ
พี่บอกโอเค อ่ะเข้าใจความรู้สึกนี้เลยเนาะแบบพี่อาจจะไม่ได้แบบสื่อสารกับตัวเองมานานแล้วอะ
อืม
เกดอยากให้การบ้านพี่นิดนึงว่าพี่ลองไปเขียนขอบคุณตัวเองอะค่ะให้ได้
อืม
วันละสัก5อย่าง
อืม
ขอบคุณในสิ่งที่ตัวเองมีที่ตัวเองทำได้ดีอย่างเช่น อย่างที่โซพูดเมื่อกี้ขอบคุณที่เราเป็นคนละเอียดรอบคอบเนาะ
อืม
ที่เราก็เลยแบบทำงานได้อย่างแบบเป็นระบบระเบียบ ขอบคุณที่เราเป็นคนอะไรก็แล้วแต่
อืม
หรือขอบคุณที่วันนี้เราตั้งใจทำเรื่องนี้ให้สำเร็จแม้จะเป็น ถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆอย่างเช่นวันนี้เราตั้งใจที่เราจะ ล้างจานแล้วเราได้ล้างจานอย่างนี้ก็ได้นะมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่อะ
อืม ครับ อือฮึ
ให้เราขอบคุณตัวเองทุกวันพี่บอกว่าพี่ไปทำสัก7วันเนาะแล้วเรากลับมาคุยกันใหม่ พอวันที่7เขาส่งข้อความบอกพี่เขาอยู่ต่างประเทศเนาะเขาก็ส่งข้อความมาบอกว่าเอ้ยพี่ขอบคุณมากเลยอะ
ครับ อืม
มันดีขึ้นเยอะมาก เขาเห็นตัวเองชัดขึ้นว่าเขามีข้อดีอะไรแล้วเขาพร้อมที่จะกลับมาตั้งหลักในการใช้ชีวิตต่อไปได้ พี่ว่าอันนี้มันอาจจะเป็นดูเป็นเรื่องเล็กๆนะเราฟังตรงนี้คนที่ฟังอยู่อาจจะรู้สึกว่าได้เหรอ
อืม
ลองอยากให้ลองถ้าไม่เคยทำนะยิ่งคนไม่เคยขอบคุณตัวเองอะอยากให้ลองทำ
เพราะสุดท้ายแล้วว่าคือใจดีกับตัวเองบ้าง บางทีเราก็ไป กำหนดกฎเกณฑ์หรือไปสร้างความเชื่อบรรทัดฐาน ที่มันเกินที่จะเขาเรียกว่า เกินเกินจำเป็นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
คือบางทีการพี่มีอยู่อย่างหนึ่งเนาะมีคนเมื่อก่อนพี่เป็นนิสัยนี้คือพี่ชอบเฆี่ยนตีตัวเอง
ครับ อืม
เวลาแบบอยากได้อะไรเราต้องได้แล้วทำอย่างเงี้ยบางทีเราลืมเราหลงลืม
ครับ
อะไรบางอย่างในตัวเราเช่นความรู้สึกเราความรู้สึกคนรอบข้างหรืออะไรเงี้ยเนาะคือการที่เรามีเป้าหมายมันดีเนาะ
อืม
แต่เราไม่พักเลยอ่ะอันนั้นก็หนักไปมันก็จะต้องหยุดบางจังหวะบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วเมื่อก่อนมันก็จะมีอาการแบบที่คนรอบข้างพี่ชอบพูดว่าเป็นอาการชอบเฆี่ยนตีตัวเอง
อืม อืม ครับ อืม
ไม่ดีพอใช่ไหมทำไม่ดีพอใช่ไหม
ทำอีกทำอีกต้องทำอีก
ทำอีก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 อย่างเงี้ย
อืม
อันเนี้ยไม่รักตัวเอง
อืมครับ อ่ะถ้ามาประเด็นอย่างนี้ก็คือจะทำยังไงให้เรา balance ครับว่าแบบทำงานก็ให้ประสบความสำเร็จบรรลุเป้าหมาย ร่างกายก็ต้องดูแลแล้วก็จิตใจก็ยังจะต้องคอยแบบดูแลหมั่นดูแลด้วยอย่างเงี้ยครับผม
โอเคค่ะพี่มองอย่างนี้ว่าคนเราที่ต้องการประสบความสำเร็จอ่ะก็ทำทุกอย่างเต็มที่อยู่แล้วแหละ
อืม
แต่การที่เราไม่ balance อ่ะมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราอ่ะเอาใจไปกุมไว้ที่ผลลัพธ์มากเกินไป
อืม
เรามีความคาดหวังมากเกินไปแต่เราไม่ได้กลับมาดูปัจจุบันว่าปัจจุบันเราเป็นยังไง
ครับ
ถ้าปัจจุบันเราทำเต็มที่แล้วอ่ะก็ขอบคุณตัวเองที่เราได้ทำเต็มที่แล้วนะ
อืม
ส่วนผลมันจะเป็นยังไงก็ว่าไปตามนั้น
อืม
แต่ว่าปัจจุบันของเราอะถ้าเราทำเต็มที่เราให้กับมันเต็มที่เราดูแลเต็มที่แล้วก็ขอบคุณตัวเองบ้างเมตตาตัวเองบ้างรักตัวเองบ้างพี่ว่าอันนี้มันก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่เราจะ
อืม
balance ความรู้สึกของเรากับสิ่งที่มันมีความกังวลหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือแม้กระทั่งแบบว่าถ้าคุณมี plan ว่าคุณจะต้องทำงานให้เสร็จ ในแต่ละแผนงานอะ การดูแลร่างกายดูแลจิตใจก็ควรเป็นหนึ่งในแผนงานที่คุณจะต้องทำให้สำเร็จด้วย ใน scope ของอย่างเช่นภาพรวมใหญ่ๆอย่างเช่นเราได้รับโปรเจกต์มาเราเครียดกับโปรเจกต์นี้มากเลยแต่คุณอย่าลืมวาง ตารางหรือวางการพักผ่อนหรือวางอะไรเข้าไปอยู่ในแผนงานของคุณด้วย
อ่า
ให้เรียบร้อยให้ละเอียด
ใช่คือคนโดยส่วนใหญ่อะเวลาไปโฟกัสกับงานมากๆมักจะลืมร่างกายแต่อย่าลืมนะว่าเราไม่มีร่างกายเราก็ทำงานไม่ได้
อืม ถูก
<laughs> ถูกปะ
จริงใช่ครับ
เราไม่มีไอ้ร่างเนี้ยที่เราใช้ทำงานก็ลำบากนะ
ใช่ ถูกครับผม
เออ
ไม่มีใจ กายก็ยังไม่อยากขับเคลื่อนเพราะมันสัมพันธ์กันไปหมดถ้าเกิดสมมตินอกจาก balance ของเรื่องการทำงานกายใจแล้วเนี่ยครับถ้าเราดิ่งแล้วเราอยากจะฮึบกลับขึ้นมาอย่างเงี้ยครับพี่เกดมีวิธีแนะนำอะไรเงี้ยบ้างครับ
สำหรับพี่เนาะอย่างแรกเลยก็คือว่ารักตัวเองให้มากซึ่งคำว่ารักตัวเองในที่เนี้ยไม่ได้แปลว่าเราจะต้องแบบทำอะไรแบบเห็นแก่ตัวหรืออะไรอย่างงี้นะ แต่กลับมาสะท้อนตัวเองฟังเสียงหัวใจตัวเองรับรู้ถึงความรู้สึกของตัวเองชื่นชมเขาบ้าง
อืม อืม
อยู่กับเขาบ้างถามความต้องการของเขาบ้างเนาะแล้วก็ลดการทำโทษเขา
อืม
ลงให้อภัยตัวเองให้เป็น
ครับ
บางคนไม่เคยขอโทษตัวเองก็มีนะแล้วก็อย่างที่พี่บอกไปว่าการชื่นชมตัวเองอ่ะมันไม่จำเป็นต้องหลอกตัวเองแต่พี่เชื่ออยากให้เราทุกคนเชื่อว่าเราทุกคนมีศักยภาพอยู่ในตัวอยู่แล้วมองตรงนั้นให้เห็นแล้วก็ขอบคุณตัวเองชื่นชมตัวเองตรงนั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่าสามารถดึงตัวเองกลับมาได้เนาะกับอีกส่วนหนึ่งก็คืออยากให้วางเป้าหมายให้ชัดเจนว่าเฮ้ย
ครับ อืม
วันนี้ฉันต้องการอะไร
อืม
ฉันมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรหา meaning หรือหาความหมายในการใช้ชีวิตของตัวเองให้เจอ ไม่เจอก็ยังไม่เป็นไรนะบางคนอาจจะแบบนึกไม่ออกแต่ไม่เจอไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยวันนี้เรารู้ว่าเรา
อืม
การที่เราตื่นขึ้นมาเรามีคุณค่าอะไรบางอย่างเพื่อให้กับตัวเองแล้วก็ให้กับ คนที่เราอยู่ด้วยอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็เชื่อเสมอว่าพี่อยากจะบอกอย่างนี้ว่ามนุษย์ทุกคนน่ะ อิงอาศัยกัน
ครับ
ในการอยู่บนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นไม่มีใครในโลกนี้หรอกค่ะไม่มีค่า
อืม
ทุกคนมีค่าต่อสิ่งอื่นอยู่เสมอ
ครับ
แค่ว่าเราเห็นหรือเราไม่เห็นมันเท่านั้นเองแต่พี่อยากให้เราลองค้นหาดูว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรแล้วก็เชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะเติบโตในแบบที่ตัวเองเป็นแล้วมันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่แบบ
อืม
ฟูขึ้นมาใหม่ได้เนาะ
อืม
มีดอกมีผลมีใบในการที่จะ อยู่บนโลกนี้ต่อไปได้ค่ะ
อืม โอเคครับผมขอบคุณพี่เกดมากๆนะครับแล้วสำหรับใครที่ติดตามรายการหรือว่าช่องเราอยู่นะครับ สามารถมาคอมเมนต์เขียนข้อดีของคุณภายใต้คอมเมนต์ก็ได้อย่างน้อยก็คือเราก็จะเป็นสังคมหนึ่งเนาะที่จะคอยเป็นกำลังใจแล้วเราก็เห็นคุณค่าแล้วเราก็เชื่อในสิ่งที่คุณพิมพ์ว่านั่นแหละคือข้อดีของคุณ
อืม อืม อืม
นะครับผมยังไงเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับว่าจะเป็นเรื่องอะไรของเรามนุษย์ คนทำงาน กับเสียดายเจ้านายไม่เคยบอกสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถ้าคุณต้องการเป็นนักขายที่ประสบความสำเร็จค่ะ เรามีแพ็ค3เสาหลักนักขายนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย 3 คลาสด้วยกันค่ะ มีคลาสแรกนะคะ ก็คือคลาส Transform Deep Belief ค่ะ ซึ่งสอนโดยโค้ชกิติไตรรัตน์นะคะ ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการพาผู้คนนะคะปลดล็อกให้เกิดศักยภาพนะคะ แล้วก็สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตในด้านต่างๆ มาแล้วมากมายค่ะ โดยในคลาสนี้นะคะ คุณจะได้เรียนรู้ค่ะว่ามี pattern อะไรที่คุณติดอยู่ และทำให้คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จในงานขายได้นะคะ ในคลาสเราจะมีเครื่องมือต่างๆ แล้วก็มีกระบวนการค่ะที่จะทำให้คุณปรับเปลี่ยนความเชื่อนะคะ ไปสู่ความเชื่อที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้เนาะและนำไปสู่การประสบความสำเร็จในการขายได้ค่ะ และคลาสที่ 2 ของเราค่ะ ก็คือคลาส Personality Power for Sale นะคะ จะเป็นคลาสที่ทำให้คุณได้ปรับบุคลิกภาพที่จะสร้าง first impression ให้เกิดความประทับใจแรกเวลาที่คุณไปพบกับลูกค้าค่ะ คลาสนี้จะเปลี่ยนคุณทั้ง inner และ outer นะคะทำให้คุณสามารถมีความมั่นใจ และมีบุคลิกภาพที่ดีในการพบกับลูกค้าได้ค่ะ ทั้งในเรื่องภาษากาย น้ำเสียงคำพูดนะคะ จังหวะการเดินต่างๆ รวมไปถึงคลาสนี้นะคะ มีเทคนิคในการโพสต์ภาพนะคะ ถ่ายรูปต่างๆ ด้วย ซึ่งคลาสนี้ค่ะเหมาะอย่างมากเลยที่จะทำให้คุณสร้างความมั่นใจในบุคลิกของตัวเอง และเป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นทำให้การขายของคุณประสบความสำเร็จ และสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้ค่ะ และคลาสสุดท้ายของเรานะคะ คือคลาสที่มีชื่อว่า Sharp Selling and Storytelling นะคะ ที่สอนโดยครูลูกแก้วของเรานะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างมากเลยในการที่จะนำเสนอเนาะไม่ว่าจะเป็นในกล้องนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบ face to face เวลาที่เราออกไปเจอลูกค้าตัวต่อตัวก็ตามทีนะคะ ในคลาสนี้ค่ะสิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ก็คือเรื่องของการที่เราจะสามารถวิเคราะห์ลูกค้าได้นะคะ และเข้าใจลูกค้าในเชิงลึกเลย สามารถเก็บความต้องการของลูกค้าได้นำมาใช้ในการออกแบบนะคะ หา solution หรือว่าหาความเหมาะสมของสินค้า เพื่อจะนำเสนอให้กับลูกค้าได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมนะคะ รวมไปถึงในคลาสนี้ค่ะ จะทำให้คุณได้เรียนรู้นะคะ โครงสร้างในการนำเสนอที่ดี และทำให้ลูกค้าสนใจฟังนะคะ หยุดฟังโดยที่คุณจะมีเสน่ห์ในการนำเสนอด้วยนะคะ ในคลาสนี้ค่ะ คุณจะได้เรียนรู้นะคะศาสตร์และศิลป์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่าเรื่องนะคะ ให้น่าสนใจในการขายนะคะ หรือจะเป็นเรื่องของการเปิดการขายและปิดการขายอย่างมีเสน่ห์ ในคลาสทั้ง 3 คลาสของเรานะคะ เป็นคลาสที่พิเศษมากๆค่ะ ออกแบบโดยครูเงาะนะคะโรสุคนกองเกตค่ะ ที่ทุกท่านรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ คลาสนี้นะคะสอนโดยโค้ชทั้ง 3 ท่านที่เป็น Certified by ครูเงาะนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะทั้ง 3 ท่านมีความเชี่ยวชาญในการสอนนะคะ แล้วก็สามารถทำให้ท่านเนี่ยได้รับทั้งทักษะความรู้นะคะ รวมถึง mindset ที่ดีในการที่จะนำไปปิดการขายได้ค่ะซึ่งใน 3 คลาสของเราค่ะ จะเปิดในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ตามตารางที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้เลยค่ะ ตอนนี้เรามีราคาเปิดตัวนะคะ เป็นราคาพิเศษค่ะ เรียนทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ โดยในแต่ละครั้งเนี่ยจะมีทั้งแบบออนไลน์แล้วก็แบบ onsite นะคะ เป็นไฮบริดเนาะ ในคลาสที่เป็น onsite เนี่ยเรารับแค่ 15 คนเท่านั้นนะคะ และคลาสที่เป็นออนไลน์เรารับแบบไม่จำกัดนะคะ ถ้าถามว่าคลาสนี้เหมาะกับใครนะคะ จริงๆแล้วอยากจะแนะนำให้ทุกคนมาเรียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักขายมือใหม่นะคะ คนที่ทำเซลล์มานานแล้ว หรือว่าคนที่ต้องการ up skill re skill นะคะ เหมาะกับทุกสายอาชีพที่ทำขายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น B2B Sale หรือว่า B2C Sale ก็สามารถเรียนได้เช่นเดียวกันค่ะ และคิดว่าคลาสนี้นะคะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการขาย พร้อมทั้งการที่คุณจะได้มีเครื่องมือใหม่ๆนะคะ ในการที่จะไปพูดคุยกับลูกค้ายุคใหม่ค่ะ แล้วมาพบกันนะคะในคลาสของเราค่ะ 3 เสาหลักนักขายนะคะ ที่ Inner Power Academy by ครูเงาะค่ะ